สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ วันนี้ ที่บ้านวันนะคะหิมะตกนะคะ ตกมาตั้งแต่บ่ายสองแล้วนะคะแล้วจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็จะตกไปถึงวัน พรุ่งนี้วันอาทิตย์ทั้งวันนะคะ อาจจะต่อไปถึงวันจันทร์นะคะ แล้วก็จะหยุดประมาณวันอังคารนะคะ แล้วก็จะไปตกอีกทีวันพุธหรือพฤหัสเนี่ยนะคะหิมะทางบ้านวัน อ่าค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้เกือบทุกวันเลยนะคะ ก็เลยไม่มีคลิปจะลงวันก็จะมาอัปเดตเรื่อง stimuluscheck ต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็มานั่งคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะ ก็อย่างที่วันบอกนะคะว่า เดี๋ยววันมาอัปเดต รายละเอียดให้ฟังนะคะคร่าวๆที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับบิลตัวนี้นะคะ เงิน stimuluscheck รอบที่สามนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนอพอจะรู้นะคะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ตอนนี้อนุมัติเงิน ช่วยเหลือรอบที่สามไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนาะ ก็แสดงว่านะคะตอนนี้นะคะเงิน stimuluscheck หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ทุกอย่างจบแล้วนะคะ แบบสมบูรณ์แบบนะคะ ก็เหลือแค่ รอรับเงินนะคะว่าวันไหนมันจะเข้ามาแบงก์ของทุกคนที่มีเกณฑ์จะได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สามนี่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ วันนี้วันทำงานนะคะ วันถามเพื่อนว่า เขาได้รับเงิน stimuluscheck หรือยัง เพราะว่าเขาก็มี direct deposit นะคะที่มีประวัตินะคะ เพื่อนบอกว่าลูกสาวเขานะคะเพิ่งจะได้รับไปเมื่อคืนนะคะ ตอนดึกๆมั้งวันศุกร์นะคะ จริงๆก็เร็วเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไอ อาร์ เอส ทำงานค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งจะเซ็นไปเมื่อวันพฤหัสนะวันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เขาก็เริ่มแจกจ่ายเงินไปวันศุกร์เมื่อวานนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นในช่วง weekend นี้นะคะ แล้ววันก็ดูข่าวนะคะ บางคอมเมนต์นะคะที่เขา เกี่ยวกับข่าวเนาะเขาก็มีการได้รับบ้างแล้วนะคะใน stimuluscheck ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนนะคะที่ เคยมีประวัตินะคะ direct deposit ในเงินเยียวยารอบที่ผ่านๆมานะคะ ก็ลองไปเช็คดูนะคะในช่วง weekend นี้นะคะ late ๆหน่อยก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะเขาจะเริ่มแจกจ่ายแบบ ไปทั่วนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะอย่างที่เรา รู้กันนะนะคะก็ค่อนข้างจะ เร็วเหมือนกันนะ อย่างที่วันบอกนะคะ รอบที่สองนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์เนาะแกก็เซ็นวันอาทิตย์ แล้วก็เงินก็เริ่มแจกจ่ายในช่วงวันวันพุธนะคะ นับไปสามวันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่เสียภาษีในปี ส สองพันยี่สิบ นะคะ อาจจะได้เร็วนะคะ เพราะว่ามันมีประวัติอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในบิลตัวนี้นะคะ มีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราควรจะรู้เนาะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือนะคะ สิ่งที่เราควรจะรู้นะคะในบิลตัวนี้นะคะ คือนะคะ ถ้าคุณนะคะซิงเกิลนะคะ มีรายได้นะคะ ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะ คุณก็จะได้รับเงิน stimuluscheck แบบเต็มจำนวนนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีรายได้ที่อยู่ระหว่าง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญจนถึง คือไม่เกิน แปดหมื่น เหรียญนะคะ คุณก็จะได้รับเงิน stimuluscheck เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ได้รับเต็มจำนวนอย่างที่วันบอกนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณมันจะ phase out ออกไปนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ คู่สมรสนะคะ คู่ marry นะคะ ถ้าคุณมีรายได้รวมกัน แล้วก็ joint tax income ด้วยกันนะคะ ก็ผู้ที่แต่งงานนะคะ มีรายได้ไม่เกินนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีนะคะ คุณก็จะได้รับเงิน stimuluscheck นะคะ เต็มจำนวน สองคนก็ สองพันแปดร้อย เหรียญนะคะ คู่สมรสคนไหนนะคะ ที่มีรายได้อยู่ระหว่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะ จนถึงแสนหกหมื่นเหรียญ คือไม่เกินนั้นนะนะคะ ก็จะได้รับเหมือนกัน แต่ไม่ได้รับเต็มจำนวนอย่างที่เราพอทราบกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณนะนะคะ อันนี้นะคะ เงิน stimuluscheck ตัวนี้นะคะ จะเป็นเงินช่วยเหลือรอบที่สามนะคะ ซึ่งอเมริกานะคะ มีเงินช่วยเหลือนะคะ สามครั้งแล้วนะคะ เงิน stimuluscheck รอบแรกนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะ เงิน stimuluscheck รอบที่สอง ก็คือ หกร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็เงิน stimuluscheck รอบที่สาม คือรอบนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ซึ่งนะคะ ก็อย่างที่วันบอกนะคะ บางคนก็ได้ไปแล้วนะ ก็คือยังไม่ได้แบบว่าเยอะหรอก แต่ว่าเขาก็มีได้ไปแล้วบ้างนะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ไม่แน่นะคะ บางคนวันนี้วันเสาร์วันที่ สิบสาม อาจจะมีเงินเข้าบัญชีแล้วก็ได้นะคะ ก็ทุกคนนะคะที่ไปเช็คตามแบงค์นะคะ ก็น่าจะมีเข้ามาบ้างแล้วเนาะ แต่วันเห็นคอมเมนต์ก็มีบางคนได้แล้วนะคะ และอีกอย่างนะคะ คนที่จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญก็จะมีนะคะ ลูกของคุณนะคะ แต่ละคนนะคะ คุณมีลูกเท่าไหร่นะคะ ที่มี เอส เอส เอ็น นะคะ แล้วก็คุณเอาไปเคลมนะคะ Dependent ทุกคนนะคะ จะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ลุงป้าน้าอาที่อยู่ในบ้านของคุณอย่างที่วันบอกนะคะ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ถ้าคุณเอาไปเคลมนะคะ ในบิลตัวนี้นะคะ คนที่จะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญก็คือนะคะ ลูกของคุณนะคะ Dependent นะคะ Adult Dependent นะคะ หรือ Dependent ทุกคนที่อยู่ในบ้านของคุณนะนะคะ จะได้รับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ คือถ้าคุณมีลูกสองคนแล้วคุณเอาลูกไปเคลมนะคะ ลูกสองคนของคุณก็จะรับคนละ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าลูกต้องมี Social Security Number ด้วยนะคะ ถึงจะได้นะคะ แล้วก็นะคะ Dependent คนที่อยู่ในมหาลัยนะคะ ลุงป้านาอาที่อยู่ในบ้านคุณที่คุณเอาไปเคลมนะคะ ก็จะได้รับ พันสี่ร้อย เหรียญนะคะ แต่เงินที่เคลมนะคะ จะไปอยู่ที่ตัวคนที่เคลมภาษีนะคะ ซึ่งนะคะเงิน stimuluscheck พันสี่ร้อย เหรียญรอบนี้นะคะ ได้เริ่มแจกจ่ายออกไปแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างที่วันบอกนะคะ คือวันที่ สิบสอง นะคะอ่าคือบางคนก็ได้รับแล้วอย่างที่วันว่านะคือเพื่อนลูกของเพื่อนวันเองนะคะ แล้วก็เงิน stimuluscheck นะคะ จะไม่ถือเป็นรายได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินช่วยเหลือนะคะจากรัฐนะคะ จึงไม่มีการเสียภาษีนะคะ อันนี้ อันนี้ทุกคนก็พอจะทราบนะคะ แล้วก็นะคะบิลตัวนี้นะคะ คุณก็ยังจะได้รับเงินนะคะ สามพัน เหรียญนะคะ ถ้าคุณมีลูกที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้รับ สามพันหกร้อย เหรียญนะคะสำหรับคนไหนที่มีลูกนะคะ อายุต่ำกว่า หก ปีนะคะ ตัวนี้จะแยกออกมาจาก stimuluscheck นะคะ คือต่างหากนะคะ เงิน stimuluscheck สำหรับคุณก็ต่างหากนะคะ เงินสำหรับลูกนี่ก็จะเริ่มนะคะ ประมาณกรกฎาคมนะคะ ในบิลตัวนี้นะคะ มันก็จะมีเงินไปในส่วนต่างๆ คืองบต่างๆ ไปช่วยในส่วนต่างๆด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ยี่สิบ billion นะคะ ก็จะไปที่ state และ local government เพื่อจะไปช่วยในการคนที่ค้างค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าอะไรประมาณนี้นะคะ ค่าสาธารณูปโภคอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะจะต้องไป apply ในแต่ละ state นะคะ วันคิดว่านะคะคุณเขาก็จะดูว่าคุณได้รับการ qualify หรือเปล่านะคะ อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณด้วยนะคะ ก็จะไปช่วยในเรื่องค่า mortgage นะคะ property tax นะคะ พวกสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ห้า billion นะคะ ก็เอาไปช่วยคนที่ไม่มีบ้านหรือคนที่กำลังจะเสียบ้านไปนะคะ แล้วก็อีก ห้า billion นะคะ ก็เอาไปเป็นเงินสำหรับ emergency สำหรับคนที่แบบเป็น homeless นะก็คือไม่มีบ้านจริงๆนะคะ มันมีเยอะนะคะในบิลตัวนี้ที่เขาเอามานะวันก็ไปนั่งจดๆมาด้วยนะ คือหิมะตกไง คือหิมะตกไงวันก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งอยู่ที่บ้านก็ทำคลิปนี้ดีกว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะที่สนใจนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาพูดถึงนะคะ เงิน unemployment benefit นะคะ ซึ่งจะยืดเวลาไปจนถึงนะคะ September ก็คือวันที่หกกันยายนนะคะ ซึ่งก็จะเป็น สามร้อย เหรียญต่อ week นะคะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เงิน หมื่นสองพัน เหรียญแรกนะคะ จะเป็น tax free นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าปีนี้คุณได้ไปเสียยื่นเสียภาษีไปแล้วนะคะ หลังจาก กฎหมายตัวนี้ออกมานะคะ คุณก็จะต้องกลับไปทำการแก้ไขหรือไป amendment นะนะคะ เพื่อจะได้รับเงินคืนกลับมานะคะ อันนี้สามารถทำได้นะคะ วันก็ดูดูข่าวเหมือนกันเขาบอกว่าคุณสามารถจะถ้าคุณไปยื่นภาษีนะคะ ก็ไปทำการแก้ไขนะคะ เขาก็จะให้เงินคืนกลับมานะคะ มาต่อกันด้วยนะคะ เงิน minimum wage นะคะ ก็คือการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะคะ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เขาดึงออกจาก stimuluscheck Bill ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า ต่อชั่วโมงนะคะ วันเห็นเขาพูดถึงเงินกู้ยืมนะคะ คือมันไม่ได้อยู่ใน stimulus bill ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ วันก็เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน แต่วันไม่ค่อยได้ สนใจมาก เพราะว่ามันไม่ได้ กู้เงินเรียนนะนะ ก็ไม่ได้สนใจ โอเคค่ะ อันต่อไปนะคะที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ ก็คือก็จะมีงบไปที่การ reopen school นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ billion นะคะ สี่สิบ billion นะคะ ก็ไปที่ college คือมหาลัยอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้แน่นอนนะคะที่เขามีปัญหากันที่ทำไม Republican ไม่ไม่อยากเซ็น ไม่อยากโหวตให้บิลตัวนี้นะคะ ก็คือนะคะ สามร้อยห้าสิบ billion นะคะ ที่ไปสู่ state และ local government นะคะ ซึ่งมันก็คือมันเยอะมากนะคะใน stimuluscheck Bill ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมจากที่วันพูดมานะคะ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์นะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปได้นะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ เพิ่มเติมกันนะคะ ช่วยๆกันเนาะในการ เข้าใจในเงิน stimuluscheck แต่จริงๆวันว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเกี่ยวกับงบประมาณตัวอื่นที่นอกจากของตัวเราที่ใกล้ตัวเรา อย่างเช่นเงิน stimuluscheck หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญหรือเงินของลูกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เงินที่อย่างเรานะคะมี green card เนี่ยเราสามารถจะ มีสิทธิ์ได้รับเงิน stimuluscheck รอบนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะสนใจอยู่แต่ว่าเงินที่ไป reopen สำหรับ อย่างอื่น อย่างเช่นพวกวัคซีนพวกอะไรเนี่ย mortgage เงี้ยบางทีมันก็ ไกลตัวเรานะคะ แต่บางคนเขาถ้า บางคนเขามีอ่า business อย่างร้านอาหารเงี้ยเขาก็จะไปสนใจในเขาก็จะสนใจในตัวนั้นนะคะ ส่วนวันเองก็จะเอาหลักๆนะคะที่วันสนใจ คนไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับเงิน หกร้อย เหรียญในรอบที่สองนะคะที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้น่ะตัว หกร้อย เหรียญเนี่ยมันอยู่ในรอบที่สองใช่ไหมมันเป็น ปีของ สองพันยี่สิบ นะคะ ตอนนี้นะคะคุณก็ไปยื่นเวลาคุณไปยื่นภาษีนะคะ ก็สามารถไปทำการเคลมได้นะคะ มันมีให้เคลมเพราะว่า สองสามอาทิตย์ก่อนนะคะ วันไปทำการเสียภาษีใช่ไหมคะ แต่ว่าวันให้คนอื่นทำให้นะ ให้สำนักงานบัญชีทำให้นะคะ อย่างบางคนก็ทำเองนะคะ แต่วันน่ะกับแฟนส่วนใหญ่จะทำทุกปีก็คือให้ไปจ้างเขาทำนะคะ แต่เราก็ต้องไปนั่งด้วยนะคะ ก็เอาเอกสารไปให้เขา เขาจะถามละเขาจะถามเราเลยนะว่า เอ่อได้รับเงิน stimuluscheck งวดที่แล้วไหมอะไรประมาณเนี้ย อ่า เราสองคนบอกว่าได้รับ วันก็เลยถามเขาว่าถ้าเกิดคนไม่ได้รับอ่ะต้องทำยังไง แกก็บอกว่า ถ้าคนไม่ได้รับถ้าเรามายื่นภาษีปีนี้อ่ะ อ่าเขาจะมีการติ๊กในแบบฟอร์มนะคะ ในการยื่นเสียภาษีน่ะ แล้วก็ขอเคลมเขาก็จะทาง ไอ อาร์ เอส เขาก็จะ ส่งเงินมาให้ประมาณนี้นะคะ คือข้อนี้นะคะถ้าทุกคนนะคะ คนไหนนะคะที่ดูคลิปวันนะคะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เขียนคอมเมนต์ได้นะคะ ใต้ใต้คอมเมนต์คลิปวันเนาะช่วยช่วยกันค่ะ <laughs> เรามาอยู่ต่างประเทศบางทีมัน ทำความเข้าใจลำบาก ภาษาอังกฤษเราก็ไม่เก่งด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะไปถามใครเนาะบางทีมีคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอวันวันก็ไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะมาให้ ตอบ คำถามนะคะที่มีอยู่ในคลิปวันนะคะอะอย่างวันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งเขาถามเรื่อง ถ้าเขามีกรีนการ์ดนะคะ แต่เขาไม่ได้ เขามีเลข เอส เอส เอ็น แต่เขาไม่ได้เสีย tax อย่างเงี้ยนะคะ เขามีสิทธิ์จะได้รับเงิน stimuluscheck งวดนี้ไหมนะคะ จริงๆนะคะอ่า คุณมีกรีนการ์ดนะคะ คุณมี Social Security Number ใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าคุณ เคยเสียภาษีปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ สองพันยี่สิบ เนี่ย คุณได้แน่นอน แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เสียภาษีเผอิญว่าคุณแต่งงานใช่ไหมคะ สามีคุณมี เอส เอส เอ็น แล้วก็เอาคุณไปเคลมนะคะใน ในการเสียภาษีนะคะ แล้วตัวคุณเองมี เอส เอส เอ็น ด้วยนะคะ มันก็สามารถจะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ แต่เงินจะไปอยู่ที่ของคุณสามีเป็นผู้เคลมนะคะ ก็จะไปอยู่ที่คุณเคลมนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปวันนี้นะคะ อยากจะให้ดูหิมะข้างนอกจังเลยอะวันถ่ายวันถ่ายหิมะ นิดหนึ่งตอนที่วันกลับมาจากทำงานนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ แต่ว่ามันมืดแล้วถ่ายไม่ได้นะคะ มันมองไม่เห็น <laughs> คลิปนี้วันก็เอามานั่งคุยเรื่อง อ่าเงิน stimuluscheck นะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้รับเงินไวๆ ใครได้เท่าไหร่แล้วเขียนคอมเมนต์บอกวันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แบตหมดพอดีเลย <laughs> บายค่ะทุกคน โชคดีค่ะ